สวัสดีครับ อยู่ใน map Sushi Tycoon นะครับทุกคน เดี๋ยวทำไมกดเข้ารวมเกมไม่ได้ เอากดเข้าร่วมเกมไม่ได้นะครับทุกคน โอเค เข้าได้แล้วนะครับทุกคน ไป โอเค กดเข้าร่วมเกม ตอนนี้ ผมกดไม่สีร้านอาหาร สีนี้ สีแดงนะครับทุกคน แล้วก็นี่ เอาอันนี้ดีกว่านะครับทุกคน โอเค โอเค ผมได้สร้างร้านซูชิของผมแล้วนะครับทุกคน ฟรี ตารางเริ่มต้น เอาได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็โต๊ะเรียบง่าย โอ้โห แล้วก็สร้างอีกนะครับทุกคน แล้วก็สร้างอีก สร้างอีกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไปดูตรงนั้นก่อนว่ามันคืออะไรครับ ซื้อไม่ได้ ผมก็ต้องซื้อตรงนี้ครับ 30 58 เงินผมจะหมดแล้ว กดตรงนี้ คนต้องสร้างซูชิ แล้วผมต้องสร้างซูชิตรงไหน ตรงนี้เหรอครับ ซื้อผนังหน้าต่าง โอเคนะฮะ เห็นนะ ทำไมผมซื้อไม่ได้ครับ นี่ไง ผมสร้างได้แล้วนะครับทุกคน โอเค หัวหน้าคนครัว โอเคครับ ตอนนี้ผมสร้างได้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็จะมีผู้คนมาทำซูชินะครับ นี่ซูชิ เสาหลักครัว คุณต้องสร้างซูชิอะไรเนี่ย ซื้อผนังห้องครัวนะครับทุกคน เสาสนับสนุน ทำไมผมซื้อไม่ได้ 48 ทำไมผมซื้อไม่ได้ครับเนี่ย เสาหลักครัว ผนังหน้าต่าง โอเคผมซื้อสิ่งนี้ได้แล้วนะครับทุกคน ผนังทางเข้าได้แล้วนะครับ นี่ 68 ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 2,000 นะครับทุกคน ทำไมผมซื้อไม่ได้ นี่ครับ ซื้อได้แต่บางชิ้นนะครับทุกคน แต่บางชิ้นก็ซื้อไม่ได้นะครับทุกคน เสาสนับสนุน อันนี้ โอ้ คุณต้องสร้างซูชิ แล้วผมก็จะสร้างตรงไหนเนี่ย ไม่มีที่ผมต้องสร้างเลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับทุกคน ผนังร้าน โอเคครับ เราต้องซื้ออันนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ซื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน คุณต้องสร้างซูชิอะไร เนี่ย ตอนนี้เรากำลังสร้าง ตอนนี้ร้านเราก็มีดูความเป็น หรูขึ้นนะครับทุกคน โอเค สร้างอีก โอเค สร้างอีก โอเค สร้างตรงนี้อีกนะครับทุกคน อันนี้เชฟนะครับทุกคน เชฟที่จะทำซูชิให้ทุกคน แล้วผมจะต้องสร้างซูชิตรงไหนเนี่ย เสาสนับสนุนเนาะ ไม่ได้นะครับทุกคน แล้วเราก็สร้างซูชิจากตรงไหนเนี่ยผมเล่นไม่เป็นนะ โอ้ มืดมากเลยครับทุกคน โอ้ยังมืดเลย กระบอก โอเค แล้วก็ครับวอน อีกนะครับ อ้าว แล้วผมจะซื้ออะไรได้ไหมอีกเนี่ย เดี๋ยว แล้วผมสร้างอะไรอีกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะ เสาข้าง นี่ไง ตอนนี้ร้านเราก็มีความเป็นหลังคาแล้วดูเป็นซูชิมากขึ้นแล้วนะครับทุกคน ซื้อประตูทางเข้า อ้าว ทำไมผมซื้อไม่ได้ แล้วผมจะต้องทำยังไงเนี่ย ซื้ออะไรไม่ได้เลย ผมต้องไปซื้อตรงไหนครับเนี่ย ตรงนี้เหรอ อ้าว ไม่ได้ครับ ผมต้องไป เอาตรงไหนเนี่ย สร้างซูชิเหรอ สร้างซูชิ อยู่ตรงไหนครับเนี่ย อ๋อ ผมรู้แล้วครับ สาหร่าย เอาสาหร่ายแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ แล้วก็ เมนู ผมเอาเป็นสีส้มนะครับ ปลาหมึก แล้วก็ท็อปปิ้ง เอาเป็นหอมแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ผมจะไม่ตั้งชื่อเมนูนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้สร้างซูชิของผมแล้วนะครับ โอเค แล้วผมสามารถสร้างได้ไหม อ้าว ทำไมผมไม่สามารถสร้างได้อะ โอ้ ผมไม่สามารถสร้างได้นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ ผมจะต้องไปเอาเมนูซูชิมาจากไหน นี่ไงฮะทุกคน ซูชิของผมได้มาแล้ว แล้วก็มีลูกค้ามานั่งรอนะครับทุกคน โอ้โห กินให้มีความสุขนะครับทุกคนลูกค้า ดูเหมือนว่าคุณลูกค้าอาจจะชอบร้านของเรานะครับทุกคน แต่ทำไมผมซื้อด้านนี้ไม่ได้อะ โอเค โอเคนะครับทุกคน เราซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วผมต้องทำยังไงต่อนะครับเนี่ย ในเมื่อที่ซื้ออะไรไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวหาอะไรที่ซื้อได้ก่อนนะครับ ตรงนี้ซื้อได้ยัง ยังซื้อไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวนะ ผมต้องทำยังไงเนี่ย ไข่ทองไว้ทำอะไร โอ้โห มีลูกค้าเดินเข้ามาแล้วนะครับทุกคน น้ำพุของผู้เล่น มีจุดตรงไหนที่ให้ผมสร้างได้บ้างเนี่ย จุดตรงนั้นคือจุดอะไรอะ พรีเมียมมั้ง นะ ถ้าที่ผมเดา เดี๋ยวผมไปดูบริเวณข้างหลังก่อนนะครับ ไม่มีอะไรที่ให้ผมสร้างเลยนะครับทุกคน โอ้แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นแบบสุดหรูนะครับทุกคน โอเค แล้วเราก็ต้องอัปเกรด มันอัปเกรดไม่ได้ โอเค ผมซื้อได้แล้วนะครับทุกคน ไป โอ้โห คราวนี้ได้เพิ่มมาอีกนะครับทุกคน เพิ่มมาไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเค รู้สึกว่าผมสามารถซื้อได้แล้วนะครับทุกคน นี่ เป็นร้านซูชินะครับทุกคน เอา เดี๋ยวนะ ผมซื้อประตูทางเข้าก่อนนะครับทุกคน เพื่อป้องกันจากโจร โอเค เสาทางเข้า ป้ายร้านอาหาร โอ้ โคมไฟ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อมาแล้ว แถวโคมไฟ แถวโคมไฟนะครับ ฐานหลังคา โอ้โห ร้านใหญ่มากเลยนะครับทุกคน โอเค หลังคาญี่ปุ่น ร้านอาหาร 95 โอ้ ดูดิครับทุกคน ดูใหญ่และอลังการมากๆเลยนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปสร้างข้างในต่อนะครับ ทำไมผมซื้อไม่ได้ กระโดด กระโดด ต้องกระโดดนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา ข้างนอกซื้ออะไรได้ไหมครับ เนี่ย ซื้ออะไรไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนนะครับ เผื่อมีบริเวณที่จะให้เราซื้อได้ ตรงนี้ไง ซื้อได้ กระโดด กระโดด โอเค ซื้อได้แล้วครับ ผนังห้องครัว เสาห้องครัว ดีครับ สร้างไปเรื่อยๆครับ โอเค รู้สึกว่าเรา ตรงนี้อาจจะเป็นห้องเก็บของใช่ไหมครับ ไม่รู้นะครับ ดูผมนี่แล้วน่าจะไม่ใช่นะครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมคิดซูชิก่อนนะครับ เมนูซูชิ สร้างซูชิ โอเค งั้นผมเอานี้แล้วกัน แล้วก็เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ผมขอเลือกเป็นอันนี้นะครับทุกคน แล้วก็ไข่ดาวนะครับทุกคน โอเค ผมก็ได้สร้างเมนูนี้ขึ้นมานะครับทุกคน ไปเลย สร้างต่อไปเลย เสาสนับสนุน โอเค สร้างอีกนะครับ โอ้โห เริ่มแพงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เฮ้ย ร้านของเราเริ่มมีตัวข้างหลังร้านแล้วนะครับทุกคน ดูรวยมากเลย เข้าไปต่อ ประตูห้องครัว เสาหน้า เอ้า ทำไมผมซื้อไม่ได้ ซื้อได้แล้วนะครับ หลังคา โอ้ ดูมีความหรูหรามากขึ้นเลยนะครับ ว้าว โอเค ตู้ครัว ตู้เย็นนะครับทุกคน โอเค เสาหลักครัว ประตูห้องครัว ป้ายครัวนะครับ โอ้โห สร้างง่ายมากเลยนะครับเกมนี้ โอ้ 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 ดี เกมดีมากๆเลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับทุกคน ลาก่อนนะครับ